อ่าอันดับแรกปักตรงก่อนปึ๊บ อ่า ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามาดู การทำลิ่ม ปักเสา ยี่สิบสอง เมตรงาน หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี นี่ครับ ตัดเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ตัวรอง นี่ครับ นี่จะทำเป็นล็อก ล็อกไว้ยึดไม้ ตัดคนเดียวได้นะไม่ต้องใช้หลายคน ว่ามีตัวล็อกล็อก แล้วก็ตัด นี่มือตัดเรา นะ ยกนิ้วดิ นี่เยี่ยมบอกมาตรฐาน อ่ะเดี๋ยวลองดู ไม้จะยึดเข้าตรงร่องนี่ครับเดี๋ยวตัดใช้คนเดียวตัดตัดเป็นสามเหลี่ยม อ่าอันดับแรกปักตรงก่อนปึ๊บ อ่า นี่ครับ ตัด เสร็จ ก็ได้จะได้ในส่วนของสี่เหลี่ยมครับเนี่ย อันนี้ จะมาลองลิ่มตอกเสา แล้วก็มีสามเหลี่ยม คือชุดนี้ เดี๋ยววิธีการใช้งานเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ถ่ายคลิป ว่าเอาไปใช้ไง นี่ไม้ เพื่อมาทำชุดนี้ เอามาช่วยอ่า นี่ครับ ดู นี่มือหนึ่งนะนี่ มือหนึ่ง อันนี้ตัด ตัดมาไม่ต่ำกว่า ตัดมาเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนนะเนี่ย หลายตัวละ มันดูยาก
ถนนสองเส้นบ่ ตัวสองเส้นมาเอากันมา เอาละผมเพิ่งมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหน่อยนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมบ้านมั้ง